สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมสมอคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง support กันนะเกมนี้เป็น Elise support เจอกับนิโค support ฮะ Elise support นะก็เป็นแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งที่สามารถเล่นได้นะช่วงนี้ก็นิยมเล่นกันนะเป็นอ่า support สาย roam สาย gank แล้วก็ในเลนก็ดีนะ สำหรับผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าต้องเล่นคู่กับพวก carry ที่มันดุดันด้วยกันนะดาเวนอ่าคาริสตาก็ได้อะไรเงี้ยพวกที่มันดุดันนะจังหวะนี้เดินแปะ cocoon ใส่จินเสีย barrier เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่น่ารอดนะ อืม โอ้พลาดแบบนี้นะจิน ผมมองว่าเกมนี้น่าจะเกมเร็วนะฮะ จินพลาดแบบ ง่ายเกินไปอะนะโดน Elise แปะ cocoon แล้วก็คาริสตาไล่ยิงพร้อมกับไคมาข้างหน้าทำให้จินไม่สามารถถอยได้แล้วก็เลยเรียบร้อยแตกพ่ายนะเป็น first blood นะสองนาทีแม่เจ้าโวยนิโคก็พยายามจะ freeze lane ให้จินนะส่วน Elise ก็มาไล่อะนะก็ตามตำราฮะเลเวลสองรับ skill Q มา คือมันเก่งตรงที่ว่ามันมีหก skill เนี่ยแหละ Elise อะเออนะแล้วเวลาเพื่อนมาได้เนี่ยมันเก่งด้วย Elise สามารถที่จะเข้าไปเปิดให้เพื่อนก่อนเข้าไปรับ damage ให้เพื่อนก่อนแล้วก็กด repel ถอยออกมาได้อืม ข้อดีมันเยอะสำหรับตำแหน่ง support แล้วแต่ว่าก็เป็นตัวที่เล่นยากนะเพราะว่ามีหก skill อะ mid lane นะเป็นคอกกี้เจอกับวารานะครับคอกกี้ mid lane เอาจริงๆไม่ค่อยได้เห็นนะส่วนใหญ่จะลงไปเล่น carry กันแล้ว mid lane ไม่ค่อยได้เห็นนะส่วน top lane นะเป็นรูเซียนเจอกับเจสฮะก็เป็นรูเซียนที่เคาน์เตอร์เจสนะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ฮะแต่ว่ารูเซียนเนี่ยเคาน์เตอร์เจสแต่ถามผมนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเคาน์เตอร์ยังไงนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเคาน์เตอร์แบบไหน น่าจะ E หลบ skill หรือเปล่าหรือว่าระยะโจมตีอะไรเงี้ยไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ดูดูเคาน์เตอร์ยังไงเดี๋ยวมาดูกัน อืม ว้าวเจสอะแฟดมาโอ้อืม สวยละสวยละเจสปากวอร์ดอะก่อนตายแต่เอาเลยแล้วนีโคอะกำลังจะโดนได้พร้อมกับพี่จินนะมีไซล่าลงมาฮะแล้วอ่า Elise root ไว้ให้ฮะเนี่ยฮะ ข้อดีมันคือแทงให้เพื่อนได้ก่อนเปิดได้ก่อน เป็น big wave เข้าไปแล้วก็เข้าไปได้ฮะ อ่ะคาริต้าแทงป้อมให้เพื่อนแล้วจินกดแฟดหลบ root ของไซล่ามาได้สวยงามจัดๆแล้วส่วนคาริต้าโดนป้อมตีตายไปฮะ ว้าว โล่ไปหน่อยโล่ไปหน่อยเจ้าสองฮะ เออแต่เขาเขาเขาได้กันดีนะเมื่อกี้เนี่ยคือรอ skill รอ timing skill แล้วคาริต้าก็ auto ตอน skill เพื่อนมาพอดีอ่ะ เออเขารู้แบบ ประมาณ cooldown กันนะประมาณ cooldown ของเพื่อนแล้วก็ได้ต่อแต่แค่จีนนะแฟดดี ส่วนลูเซียนะดันเลนเสร็จเดินมาเจอกับนูนูว่าเป็นลูเซียดีเล็กตัวคิวด้วยฮะว้าว ได้แฟดของนูนูมาฮะพร้อมกับทำให้นูนูต้องกลับบ้านนะอันนี้สวยงามจะจัดฮะ เก็บ E ไว้ฮะเก็บ E ไว้หลบอ่า Q ของเจสฮะ อันนี้คือที่ที่ผมรู้อย่างเดียวเลย <laughs> คือเก็บ E ไว้หลบอย่า E เข้าไปนะ E เข้าไปนี่คือเจสทุบหัวแบะนะ มากลับมาที่ bot lane นะนูนูฮะไม่ใช่นูนูนีโก้ปลอมตัวเป็นนูนูฮะไอ้นี่เนียนจัด นะส่วน Elise ก็ skill check พุ่มไปฮะ บอดปักอะไรฮะ mid lane ไม่น่าจะมีอะไรฮะเป็นตัวสเกลทั้งคู่นะ ดู map ของทางฝั่งสีฟ้าหน่อยฮะ ไม่มีวอร์ดในพุ่มเลยนะส่วน Elise ก็กดแมงมุมโซนๆไปฮะโซนพื้นที่ไล่พุ่มไล่อะไรไปเออเก่งเหมือนกันนะ ว่าไล่พุ่มนะอย่างที่บอกคือตำแหน่ง bot lane เนี่ยถ้าใครยึดพุ่มได้ก่อนเนี่ยคือได้เปรียบเยอะมากเออสามพุ่มเนี่ย ยึดได้นี่ได้เปรียบเยอะมากฮะเพราะนั้น support เปลี่ยนเป็นสแกนก็ได้อะเดินมาปักวอร์ดตอนก่อนเข้าเลนอะแล้วก็กลับไปเปลี่ยนสแกนนะก็ดีเหมือนกัน ไซล่าฮะกำลังลงมาที่ bot lane นะส่วนทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยไม่เห็นฮะแต่ว่าเห็นว่ามีคนตีฟ้าซ้ายมาฮะ โอปักวอร์ดไว้โอเคสวยงามฮะ เปิดมังกรกันเลยฮะสำหรับทีมฝั่งสีแดงนะทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยไม่รู้ฮะ bot lane โดนดัน mid lane ทรงๆฮะก็เลยเปิดจังหวะให้ทีมฝั่งสีแดงเนี่ยเปิดมังกรเลยฮะ นูนูไปเอา object ข้างบนนะแลกๆกันไปแล้วเข็นบอลชนใส่ลูเซียนไปเต็มๆมาลูเซียนพยายามจะมาเช็ค object ให้เพื่อนนะ กลายเป็นตัวเองโดนรถไอติมเข็นชนหน้า ไซล่าปิงว่านูนูอยู่ในผู้มาให้เขากี่เดินมาเช็คหน่อยซิแต่ว่าเช็คแบบนี้ติดคอมไปที่เรียบร้อยนูนูกัดไปเพิ่มเลือดแล้วยิง auto ฆ่านูนูมาได้อะวาลาตัดใจแฟดไปเอาเหมือนกันโอเคแลกกันไปนะ แหมนูนูไม่มีแฟดไง ไปโดนลูเซียนตัดแฟดมาจังหวะนี้ก็เลยโดน solo queue เลยถ้ามีแฟดอาจจะดิ้นได้หรือว่ารอด เป็นผลพวง จากการที่ลูเซียนไปตัดแฟด ส่วน bot lane ก็ยังคงเป็นฝั่งสีแดงนะที่ได้ดันไปเรื่อยๆนะเป็นคาริสตาที่ได้ first blood ไปได้รองเท้าเร็วคราวนี้ก็สบายเลยเลนนะ ส่วนหน้าที่ Elise เนี่ยก็พยายามลองเปิดเปิดไม่ได้เขาคุณไม่โดนก็ดัน wave แล้วก็ไปตัดวงตัดวอร์ดนะโซนพื้นที่อืม หรือว่าถ้ามีจังหวะก็คือเกมนี้มันเดินไปเลนกลางยากไงเพราะว่าเลนกลางเป็นคอกกี้อ่ะมันไม่ใช่เป็นตัวที่รับ gank ได้แล้วเป็นวาลาดด้วยมันก็ gank ยากอืมเพราะนั้นเราอาจจะไม่ได้เห็น Elise เดินเพ่นพ่านมากนักฮะ อู้ top lane ฮะว้าว damage นี่ยังคงไว้ใจได้นะลูเซียน เสียอ่า W เป็นที่เรียบร้อยฮะสำหรับวาลาได้ Elise ก็มาช่วยเพื่อนโซนพื้นที่เราก็เอาเพจฮะ อ่ะ bot lane อ่าสีฟ้ายังไม่มา Elise ก็ใช้ timing ให้เป็นประโยชน์ เดิน roam เดิน gank ไป เดินช่วยเพื่อนเคลียร์ wave มันมีหน้าที่มากกว่าการแบบเดิน gank เดินฆ่านะคือมาช่วยเคลียร์ wave มาช่วยระเบิด wave ทิ้ง โซนพื้นที่ไล่ jungle อะไรเงี้ยคือหน้าที่มันเยอะ อ่ะนิโคเห็นปะ เดี๋ยวนี้ support แม่งไม่ค่อยอยู่เลนกันละ แม่งเดินกันทั้งวันอ่ะโอ้แล้ว Elise ตัดใจแฟดมาแปะโคคูณใส่หน้าพี่จินนะพี่จินไม่ได้ระวังตัวว่ามี Elise อยู่ใกล้ๆอ่ะ เรียบร้อยเลยนะ เป็นนิโคที่ขึ้นไป gank top lane Elise ลงมา bot lane แล้วก็จัดซะหวานๆเลยฮะ ดีนะฮะกดสแกนเดินลงมา เคลียร์วอร์ดพร้อมกับมีไซล่าอยู่ใกล้ๆอ่ะว้าว อู้แต่ว่ารอบนี้มีนูนูฮะ Elise กด repel หลบไปได้ไซล่ารู้โดนขาไปจินไปพร้อมกับ chain ซี ซีแล้วมี ulti ของไซล่าฮะ โอ้โห เป็นลูกครับพี่จินนะแฟดเฟิร์ดนี่ไม่เคยใช้นะ แต่มันโดนตัวเดียวอะตัวแรกตัวเดียวแบบง่ายดายคราวนั้นก็เรียบร้อยเลย wave เข้าที่ mid lane จินมารับแล้วตรงนี้เหมือนจะมี fight กันโอเคจินอยู่ใกล้ๆอาจจะ ulti ช่วยเพื่อนได้ฮะ ไซล่าไม่มีอะไรในการเอาชีวิตรอดฮะแตกพ่ายฮะแฟดไม่มีเสีย object อีกแล้วฮะ ส่วน Elise ก็ขึ้นไป gank ที่ top lane นะแต่ว่า gank ไปไม่ได้ฮะพี่เจนน่าจะทำผิว แล้วได้โชจินมาแล้วด้วย อันตรายอันตราย เป็นแก๊ปไง แก๊ปเป็นโบนเพจเนี่ยมันถึก อันนี้ support อะมันเดินเพ่นพ่านอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเล่น sup เลี้ยงกันละ มันทำอะไรไม่ค่อยได้ เออผมไม่ได้แบบอคติกับ sup เลี้ยงนะแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้จริงๆ เพราะว่า support เดี๋ยวนี้เขาเล่นเดินกันอะเดิน roam เดิน gank object ไอ้วอยกัสมันสำคัญไง หาแล้วจะมากัดป้อมให้เพื่อนนะ โอ้ คือมันเล่นได้นะ sup เลี้ยงอะแต่ว่าเลนมันต้องแบบ เลนมันต้องเอาเรื่องจริงๆอะมันต้องได้ดันมันต้องกดดันมันต้อง คืออย่างน้อยคือต้องทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถที่จะเดินเพ่นพ่านได้อะถ้าเล่น sup เลี้ยงอะ เออ เปิดมังกรกันต่ออะ bot lane ไม่มีไม่มี impact ส่วน mid lane เป็นวาลาด คือเป็นตัวที่ดันเลนไม่ค่อยได้นะเหมือนคาสดินเลยช่วงแรกอาจจะ เนี่ยข้อเสียของพวกตัว late มันอย่างนี้แหละมันทำให้ <coughs> การโซนพวก object เล่นยาก นูนูไปเอา top lane ได้เพราะว่าพี่เจสแบบทรงๆนะเลนมันไม่ได้แบบ โดนดันอ่ะเออนูนูก็สามารถเล่นได้ อ่าอันนี้เป็น <coughs> bot lane โดนดัน mid lane ทรงๆนะช่วยไม่ได้เขากีดดันได้เร็วกว่าอยู่แล้วมังกรก็เลยเล่นง่ายเลยนะ เจสอะหลังจากได้ป้อมแรกที่ top lane มาก็เริ่มเดินละนะน่าจะเป็นตัวแบกของทีมฝั่งสีฟ้านะสำหรับพี่เจสอะ <coughs> ลูเซียนไปไปมากดดันไม่ได้นะใช่ไหมผมไม่ได้จำสลับใช่ไหมว่า เจสเคาน์เตอร์ลูเซียน ตามตำราถ้าจำได้ลูเซียนมันเคาน์เตอร์เจสนะไม่รู้มันเคาน์เตอร์ยังไง คือเราเล่นตัวเคาน์เตอร์คือเราก็ต้องรู้ด้วยนะว่ามันเคาน์เตอร์แบบไหนเคาน์เตอร์ท่าไหนอะ <laughs> ถ้าเราแบบไม่รู้ว่ามันเคาน์เตอร์ยังไงมันมันเราก็เล่นไม่ได้หรอกเล่นให้มันเคาน์เตอร์ไม่ได้หรอก เหมือนบางทีตัวโดนเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยถ้าเราเล่นถูกเนี่ยบางทีมันก็ ไม่ไม่ไม่ยับขนาดนั้นนะ แล้ว Elise กับไซล่าเดินโซนแบบนี้นิโคทำดีนะใช้ร่างปลอมเข้ามา face check ก่อนแต่ว่าก็ไม่รอดนะ Elise แบบรู้ทันนะเมื่อกี้โคคูนโดนตัวจริงไปแล้วโคคูนแปะหน้าใส่นูนูไปฮะ Elise ตกอยู่ใน position ที่อันตรายนะแต่ว่ายังมี repel อยู่โอเคสวยงามฮะ อืม เจสเจสเจส เจสมันมาไงมันก็เลยทำลำบากเลย ส่วนเวลาหนีฟาร์มที่เลนบนแต่ว่าโดนสองหนึ่งไว้ฮะแตกพ่ายเลย damage จับแม่งโคตรรุนแรงอ่ะ Elise กับไซล่า <laughs> คืออยู่ด้วยกันนี่คือแบบ burst หายแน่นอนอ่ะใครก็ตามนะเขาเดินคู่กันตลอด อืมอืมอืม เห็นนิโคไม่อยู่คาริต้าเข้าเลยเล่นดีปะ ได้แฟดของจินมาเลย แล้วไฟลิฟมีการ teleport มาแต่ว่านูนูได้ลิฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแปะ cocoon โดนนูนูไปเต็มๆพร้อมกับมีไซล่ารูทา combo ในตำนานนะ จับขาไม่ให้ไปไหนฮะส่วนคาริต้านี่ตีฟรีไม่หยุดเพราะว่ากด barrier ไล่ปลาโอ้โห โอเคเกมแม่งจบละขอดูหน่อยเรามาดู fight เมื่อกี้กันอีกหนึ่งรอบอะ ดู map ของทีมฝั่งสีแดงนะคือเขาเห็นแล้วแหละว่าลิฟเสียบแล้วไป cocoon ไปดู หายหนึ่งเลย <laughs> Elise กับไซล่าฮะ วาลาดกดมุดดีมากๆนะหลบ knock up ของคาริสตาไปได้แต่ว่าคาริสตานี่คือตีฟรีไม่หยุดฮะ วาลาดยังไม่มี damage อะ คือ mid lane damage ยังไม่มีใช่ไหมแล้วนูนูคือแตกพ่ายก่อนเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยหายหนึ่งอะ อันนี้แม่งก็คือแบบจบแล้วว่า damage อะไม่มีแล้วอะทีม ลองเล่นดูแนะนำนะ แนะนำเล่นตัว meta จะดีมากๆเลย ตัว meta ตัว ว้าว Elise กับไซล่านี่แม่งแบบของแท้ โอ้โอ้คาริต้ามาละของชินเริ่มเฉิดฉายละ นะ support เวท jungle เวท mid lane ก็เป็นตัว เอ ดี ก็ได้อะไรเงี้ย แจ๋วเลย เห็นบอลชนคาริสตามานะคาริสตาโอ้ยแล้ว Elise มาแปะ cocoon ใส่หน้าจินนะ cancel skill ulti ของจินแล้ว dodge skill W ของจินไปได้อะวลาตันใจแฟดมาโชว์เดสายคาริสตาแล้วฆ่าคาริสตาไปได้อะ โอ้โหรู้โดนไปสองตัวพร้อมกับมีคัลลิ่งอัดหน้าฮะ กระโถด่วน อ่ะละอะโชว์ได้น่าจะจบแล้วนะไฟนี้ก็รู้ผลแล้วฮะไม่ต้องรอ late ไม่ต้องรออะไรแล้วคือไม่ต้องรอแบบว่าลงวาลาสเกลไม่ต้องแล้วฮะ เดี๋ยวเขาเล่นเป็นนี่คุณไม่ได้สเกลหรอก ทำเกมรัวๆจะเอาอะไรเป็นสเกลอะ เดี๋ยวสามมังกรนะแล้วเป็นโซดินด้วย คืออาจจะลุ้นได้ตัวที่สี่ลอง fight ถ้า fight ชนะก็ไปต่อได้ถ้า fight แพ้ก็ ผมว่าเกมใหม่ก็ไม่แย่ มาออที่เลนบนกันฮะ object เกิดข้างล่างแต่มาออที่เลนบนฮะ เหมือนมั่นใจว่าทีมฝั่งสีฟ้าจะไม่เอาหรือเปล่า โอ้โหดู ป้าบ เจ็ดแค่ เอาอะไรไปแพ้เล่นอย่างเงี้ย <laughs> เกมได้เปรียบ object เกิดข้างล่างแต่ขึ้นมาเอามาจับข้างบนก่อนแล้วเอาป้อมอะ เอาเรื่องจัดเลยนะ นอกกรอบจัดอะ อ่าได้ปุ๊บลงมา object ต่อ นูนูเข็นบอลมาลูเซียนดอนหลบไปได้วาลาดไม่มีแฟดอาจจะเข้ายากอะโดนไซล่ารูทขาไป โอเค ต้องเอาคืนแล้วปล่อยลิฟที่เลนล่างนะแล้ววาลาดขึ้นไปขี่ลิฟเยเคอะไรวะเนี่ย เบอร์ ตรงนี้ก็มีไฟฮะนูนูโดน combo เดิมฮะ รูดขาแล้วก็ โดนยิง โอ้จินโดนัทเอ่อลูเซียนโดนัทสี่ไปฮะแล้ว object อันนี้เป็นทีมฝั่งสีแดงที่ได้ไปฮะ แล้วดอกไม้เกิด เออ ตาตีฟรีไม่หยุดโอ้โห Elise แปะโคคูณใส่เจสอะอย่างคม ว้าว ยี่สิบสองนาทีอะมังกรก็กำลังจะเกิดนะทีมฝั่งสีฟ้าน่าจะรอลองลุ้นมังกรอีกสักรอบอะแต่ผมไม่มีภาพในหัวเลยนะว่า จะไฟยังไงให้ชนะนอกจากนิโคจะต้องมีอะไรวะน่ะ โอเคจีจีฮะยอมละ ภาพในหัวคือนิโคต้องมีแฟดแล้วเข้าไปเปิดแบบงามๆพร้อมกับมี ulti วาลาดอะ เออ ulti วาลาด ulti นูนูคือยัดมาให้หมดแล้วก็ pentakill อะน่าจะชนะได้อยู่ อ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยเกมนี้ทีมฝั่งสีแดงเล่นกันดีมากนะแล้วก็เป็นจินที่พลาดช่วงตัวแรกหลังจากนั้นก็จบเลยฮะจบเลยจบชีวิตเลยนะส่วน Elise นี่ทำหน้าที่ support ได้ดีมากๆนะ คือถูกต้องตามตำราละคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ